สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส TikTok Ad for Non-TikToker นะครับ บทนี้เป็นบทแรกนะ เดี๋ยวเรามา intro นะครับ มา preview กันสักหน่อยว่าในคอร์สเรียนนี้นะครับ ไอ้คำว่า non TikToker เนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วในช่องทางอย่าง TikTok เนี่ยนะครับที่เป็นช่องทางการทำวิดีโอนะที่คนต่างเข้าไปสร้างตัวตนไปทำคอนเทนต์นะครับ ไอคนที่เป็นแบบ non TikToker เนี่ยมันจะสามารถเข้าไปแล้วไปทำการตลาดทำเงิน หรือว่าทำอะไรได้จากไอช่องทางแบบนี้จริงๆหรอนะครับ แล้วก็ Income in Click เนี่ยนะครับที่ผมก็มองว่าเราเนี่ยเป็น non TikToker ขนาดแท้เลยนะครับ จะมีวิธีการยิงแอดยังไงนะครับที่ทำให้สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ เดี๋ยวในบทนี้เรามาพูดคุยกันก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนจริงๆจังๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะถ้าเรายังไม่รู้จักกันนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วผมเป็นใครวะจะมาสอนยิงแอดจะมาสอนยิงแอดแบบ TikTok Ad แล้วก็ ไหนจะ non TikToker อีกอะไรอย่างเงี้ยอีกนะครับ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ Income in Click Thailand นะครับ เป็นธุรกิจที่ทำเงินจากอินเทอร์เน็ตทำเงินออนไลน์แบบ 100% นะครับ ถ้าเกิดวันเนี้ยอยู่ๆอินเทอร์เน็ตหายไปนะครับ ธุรกิจนี้ก็คงเจ๊งไปนะ เพราะว่าไม่รู้วิธีทำเงินทางอื่นนะครับ ก็ประมาณสัก เกือบเกือบ10 ปีแถวๆเนี้ยนะเราก็ทำเงินจากโลกออนไลน์มาตลอดนะครับ สิ่งที่เราทำนะครับความมืออาชีพความเป็นอาชีพของเราทำมาหากินเนี่ยสิ่งที่เราทำมาหากินนะอย่างแรกนะครับเราทำการเขียนนะครับเราถนัดเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ขายนะครับแล้วก็การโน้มน้าวนะครับอย่างที่2ครับเราทำพวกเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ web design หรือว่าการ optimize เพื่อให้มันสร้างผลลัพธ์นะครับอย่างที่ 3ทำพวกกราฟิกแน่นอนนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับแค่ภาพกราฟิกก็คงไม่พอแล้วนะเราทำเป็น media design ด้วยทำสื่อโฆษณาด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรามีการบริหารจัดการฐานลูกค้านะครับสร้างความสัมพันธ์จริงๆก็คือการทำคอนเทนต์นั่นแหละคอนเทนต์ทำให้ลูกค้าเป็น warm audience หรือเป็นลูกค้าที่ เหมือนกับว่ามีความใกล้ชิดกับแบรนด์ในระยะยาวนะครับแล้วก็แน่นอนขาดไม่ได้เลยนะครับเราเป็นคนยิงแอดนะครับ คนที่ทำ Income in Click เนี่ยก็คือผมเองเนี่ยนะครับที่กำลังพูดคุยกับคุณอยู่ตรงนี้นะครับก็ผมปอนนะครับเป็น Internet Marketer นะ ผมก็ทำในเรื่องของ Marketing Service นะครับยิงแอดให้แบรนด์อื่นๆนิดหน่อยนะแล้วก็มีการทำ Digital Product ขายไฟล์ขายคอร์สอะไรพวกนี้นะครับแน่นอน Training นะครับสอนยิงแอดนะครับทั้งแบบคอร์สออนไลน์เหมือนที่คุณเรียนอยู่นี้นะแล้วก็มีการ train สดๆนะครับมี private class นะครับ เราก็ทำเงินจาก Affiliate Marketing นะขายของให้คนอื่นนะครับก็จะมีนักธุรกิจออนไลน์นะครับมาเรียนอยู่กับผมเนี่ยประมาณสัก 3,000 กว่าคนนะครับบนเว็บไซต์เนี่ยที่คุณกำลังอยู่ตอนนี้เลยนะครับจะมีนักเรียนอยู่ราวๆสัก 3,000 กว่าคนนะลูกค้าที่ผมเคยทำงานด้วยก็มีแบรนด์หลากหลายนะครับเป็นธุรกิจที่หลากหลายเลยแล้วก็เอาจริงๆอ่ะก็ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่ผมประสบความสำเร็จนะครับเอาจริงๆแล้ว 90% ก็จะ fail นะครับก็จะเหลือลูกค้าไม่มากเท่าไหร่นะที่ทำธุรกิจเราที่เป็น partner กันนะครับให้เราดูแลเรื่องการตลาดออนไลน์เนี่ยมายาวๆนะครับก็จะเหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่แล้วแหละแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่ผมแชร์ได้ที่ไม่น้อยไปกว่าวิธีทำจริงๆก็คือความอะไรที่มัน fail อะไรที่ต้องระวังอะไรพวกนี้นะครับก็จะยิ่งแชร์ได้เยอะเลยเพราะว่า fail เยอะมากๆนะครับ ในกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่ง marketing guru หรือว่าคนที่สอนการตลาดให้คนอื่นคนที่เป็นคน เหมือนกับเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องการตลาดก็จ้างเราเหมือนกันนะจ้างเราทำอะไรนะครับเราก็มองว่าจ้างเราในการทำส่วนที่เรามองว่ายากที่สุดอ่ะเรามองว่าเป็นงานที่เราเรียกว่า heavy lifting ยกของหนักนะครับนั่นก็คือการเข็นธุรกิจจากศูนย์นะครับให้มันเติบโตขึ้นมาถึงจุดหนึ่งที่เอาจริงๆเราก็พอที่จะ อยู่ด้วยตัวเองได้แหละพอที่จะต้านทานกับไอ้ความเปลี่ยนแปลง หนักหน่วง ได้แล้วนะครับความเปลี่ยนแปลงเช่นอะไรเช่นอยู่มาวันหนึ่งแพลตฟอร์มก็เกิดเปลี่ยนอัลกอริทึมนะอยู่มาวันหนึ่งค่า ad ก็กระโดดพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงหรือแม้กระทั่ง วิธีการยิง ad มันทำแบบเดิมๆไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะทำยังไง ก็ขายไม่ได้เลยในช่วงต้นอะไรแบบเนี้ยจนกว่าจะแบบจะอยู่ตัวใช้คำนี้ละกันอันเนี้ยครับก็เป็นงานหลักๆของเราเลยนะที่เราดูแลให้อยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็เราดูแลให้แม้กระทั่งคนที่เป็น Marketing Guru ด้วยที่สอนการตลาดให้คนอื่นด้วยนะครับงานของเรามันก็จะทรงประมาณนี้ครับเป็นพวกแบบ เป็นพวกกรรมกรอยู่เบื้องหลังนะครับ คนกรรมกรอย่างเราเนี่ยนะครับเราก็ ไม่ได้มีปัญญาไปสร้างตัวตนอะไรนะไม่ได้มีเวลาไปสร้างตัวตนไปทำคอนเทนต์อะไรสักเท่าไหร่ช่องทางของผมก็จะเป็นช่องทางที่ร้างๆซะเยอะนะครับคอนเทนต์ก็มีอยู่น้อยมากนะครับคนอย่างเราพวกเนี้ยพวกกรรมกรพวกหลังบ้านพวกนี้ครับถ้าอยากจะ survive ให้ได้นะครับ พวกเราจำเป็นที่ต้องรู้วิธีหาลูกค้านะครับนักเรียนที่มาติดตามผม 3,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มาติดตามเพราะว่าผมมีการสร้างตัวตนทำคอนเทนต์หรือผมไม่ที่รู้จักไม่ใช่นะครับแต่เป็นเพราะว่าผมรู้วิธีการหาลูกค้านะแล้วก็ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยผมก็ต้องหาลูกค้าได้นะครับ ทำยังไงล่ะก็แน่นอนครับเราก็จะพึ่งพาการยิง ad เป็นหลักนะครับเราก็ต้องยิง ad ให้เป็นแล้วก็ไม่ใช่เป็นเท่านั้นนะครับมันต้องเป็นการยิง ad ให้เป็นอย่างมีกำไรด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำให้เป็นเพื่อที่จะ survive เพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้นะครับ ทีนี้ พอมันมีช่องทางอย่าง TikTok เนี่ยนะครับ เราซึ่งไม่ใช่สายสร้างตัวตนนะไม่ใช่สายที่แบบจะชอบไปแบบ ไปทำคอนเทนต์หรือไปออกหน้ากล้องหรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็มองว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า non TikToker นะครับคืออะไรเหรอหนึ่งคือเอาจริงๆอ่ะ ไม่ได้เล่น TikTok นะครับเปิดโทรศัพท์มาในตอนเช้าหรือแม้กระทั่งในตอนไหนก็ตามที่พอจะมีเวลาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ได้เปิดแอป TikTok เป็นแอปแรกแล้วก็ 99% ไม่ได้เปิดเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือ non TikToker ในคำนิยามของผมแล้วก็ของ Income in Click ที่กำลังจะพาไปดูนะว่าคนแบบนี้จะยิงแอดยังไงนะครับ อย่างที่ 2 ไม่ได้ทำคอนเทนต์สม่ำเสมอ นะครับ อย่างที่ 3 ไม่ได้สร้างตัวตนแน่นอนนะเรียก คือเรียกอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพวกไร้ตัวตนเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับคอร์สนี้นะครับ สิ่งที่เรา promise นะครับ สิ่งที่ผม promise นะครับ ก็คือคนที่เป็น non TikToker แบบผมนะ แบบที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่ได้ทำคอนเทนต์ ไม่ได้เล่น TikTok อะไรพวกนี้นะ สิ่งที่เรา promise นะครับ จากคอร์สนี้นะ1นะครับ คนที่เป็น non TikToker หรือจริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะไม่ใช่ non TikToker อาจจะ TikToker ที่เก่งเลยก็ได้นะ แต่สิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สเนี่ยหนึ่งคือคุณจะได้รู้วิธียิงแอด TikTok คือแน่นอนอยู่แล้ว มันต้องเริ่มจากยิงแอดเป็นก่อนนะครับสองนะครับ ด้วยความที่เราเป็น non TikToker เนี่ยนะครับแค่ยิงแอดมันไม่พอนะถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักสร้างตัวตนทำคอนเทนต์สม่ำเสมอมี branding อะไรพวกนี้นะครับการยิงแอดมันก็จะเป็นเรื่องง่ายลงแต่ว่า สำหรับพวกเราแล้วอ่ะการยิงแอดเฉยๆไม่พอนะครับเราต้องรู้วิธีเข้าถึง traffic ที่มีคุณภาพแล้วรู้วิธียิงแอดไปหาคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นลูกค้าที่ดีสำหรับเราเป็นลูกค้าที่ใช่สำหรับเรานะครับนอกจากยิงแอดไปหาพวกเขาแล้วเนี่ยเราต้องรู้วิธีเปลี่ยน traffic เหล่านั้นนะครับ ให้กลายมาเป็นธุรกิจระยะยาวด้วยนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าคือหมายถึงว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ถึงแม้ว่าเราจะแทบไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยก็ตามนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผม promise ได้จากคอร์สเรียนนี้นะครับจากกระบวนการที่ผม lay out ออกมานะครับเป็น30 กว่าบทเรียนในคอร์สนี้นะครับ นอกจากไม่ได้ทำคอนเทนต์แล้วก็หรือผมไม่ได้เล่น TikTok เลยก็ตามนะครับก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกเป็น non TikToker จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับทีนี้คอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สสอนยิงแอด TikTok นะครับมันจะ มีส่วนที่คุณจะได้ไปและบางส่วนที่คุณจะไม่ได้มาดูกันว่า disclaimer ของผมเนี่ยอะไรที่คุณจะไม่ได้จากคอร์สนี้อย่างแรกนะครับผมตอบไม่ได้ว่านี่เป็นวิธีทำการตลาดที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับเอาจริงๆแล้วผมค่อนข้างจะมองว่ามันไม่ใช่วิธีทำการตลาดที่ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำนะครับการทำการตลาดที่ดีที่สุดผมก็ยังมองว่าเป็นเรื่องของการทำ branding นะครับเป็นการสร้างให้ลูกค้ารู้จักแล้วก็เชื่อเราแล้วก็เหมือนรักในแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่จะโฟกัสในคอร์สเนี่ยมันคือการยิงแอดนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีปัญญาไปทำการตลาดในภาพกว้างขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่การตลาดที่ดีที่สุดนะอย่างที่2ครับ เช่นเดียวกันเลยมันก็ไม่ใช่การตลาดที่ยั่งยืนครับการยิงแอดการพึ่งพาตัวเองที่แอดเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ใช่การตลาดที่ยั่งยืนนะครับถ้าวันหนึ่งคุณเติบโตไปได้นะครับก็ไปมองหาการตลาดที่ยั่งยืนกว่านี้นะครับเหมือนภาพของจรวดเมื่อสักครู่ที่ผมแชร์นะครับวันหนึ่งจรวดเนี่ยมันก็จะต้องหลุดจากวงโคจรโลกไปนะครับจรวดทุกกระสวยนะครับมันจะใช้พลังงานประมาณ 50% ตอนที่พยายามหลุดจากวงโคจรโลกเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดใช่ปะวันหนึ่งพอมันหลุดออกไปแล้วครับมันก็จะไปอีก stage หนึ่งแล้วนะครับวันหนึ่งคุณก็จะหลุดออกไปแล้วก็ไปหาการตลาดที่มันยั่งยืนกว่าการแค่ยิงแอดนะครับ แน่นอนครับนี่ไม่ใช่หนทางในการสร้างตัวตนเพราะผมเองก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับเรียนตามตรงนะแล้วก็นะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้คือมันไม่ใช่วิธีการสร้างแบรนด์ในระยะยาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในคอร์สนี้แล้วก็ mindset ในการทำโฆษณาในการยิงแอดอย่างที่ผมจะ introduce อย่างผมจะแนะนำให้คุณรู้จักนะครับ มันจะทำให้คุณ ไปสู่จุดที่แบรนด์ของคุณอยู่ได้นะครับแต่ไม่ใช่การสร้างแบรนด์ในระยะยาวนะ นอกจากนั้นนะครับในคอร์สเนี่ยผมไม่ได้สอนถ่ายวิดีโอเพราะผมก็ไม่เก่งนะครับแน่นอนคนไม่ได้เป็น TikToker อย่างผมนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก่งอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้สอนถ่ายวิดีโอผมไม่ได้สอนวิธีพูดหน้ากล้องนะเพราะผมก็ไม่ได้พูดหน้ากล้องเก่งเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่า ถ้าคุณเห็นผมพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ยแล้วคุณจะลอกไปทำก็เต็มที่เลยครับแต่ผมไม่ได้สอนเพราะว่าผมไม่ใช่ expert นะครับไม่สอนวิธีจัดไฟแน่นอนเพราะว่าดูเนี่ยฮะสภาพก็ห่วยๆนะครับไม่สอนวิธีตัดต่อวิดีโออย่างละเอียดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีแชร์วิธีที่ผมใช้ด้วยนะครับก็น่าจะพอไหวแล้วล่ะสำหรับ non TikToker ที่อยากจะไปยิงแอดใน TikTok นะ ผมไม่สอนวิธียิงแอดให้ช่องเติบโตนะครับอย่างที่บอกว่าคือเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีว่าเอ้ยทำไมล่ะทำไมไม่เน้นทำให้ช่องเติบโตนะ mindset ในการคิดในเรื่องของการยิงแอดของ non TikToker หรือของ Income in Click เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือผมไม่สอนวิธียิงแอดติดตะกร้านะครับสองข้อสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวตลอดคอร์สหรือว่าในบทต่อๆไปเดี๋ยวเรามีพูดถึงกัน เพิ่มเติมนะครับ อ่ะทีนี้ประมาณนี้แหละนะครับในการ intro นะเดี๋ยวในบทหน้าเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนแล้วแต่ว่ามาเตรียมตัวให้พร้อมกันอีกสัก 2-3 เรื่องนะครับอย่างแรกในแต่ละบทนะมันอาจจะมีหลายวิดีโอนะครับไอ้หลายวิดีโอเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ผมเนี่ยแหละเป็นคนตั้งใจที่จะแยกเป็นหลายวิดีโอนะเพราะว่าเพื่อให้คุณได้ track ตัวเองได้ง่ายแล้วก็เรียนจบใน1วิดีโอไม่ยาวเกินไปนะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าผมอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้าไปให้เพราะฉะนั้นเวลาเรียนจบวิดีโอเนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ยอย่าลืมเลื่อนไปด้านล่างดูด้วยนะ ผมเข้าใจว่าทางด้าน ซ้ายมือหรือขวามือของคุณไม่ค่อยแน่ใจมันจะมีแท็บน่าจะเป็นซ้ายมือใช่ไหมมันจะมีแท็บให้คลิกไปบทต่อไปแต่อย่าเพิ่งรีบกดนะครับลองเลื่อนลงไปใต้วิดีโอแล้วดูสักนิดนึงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับบทเรียนนะสอบถามไปได้ทาง Facebook Group เลยนะครับกลุ่มเนี่ยนะครับ Income in Click Thailand ซึ่งณวันที่คุณดูอยู่มันอาจจะเปลี่ยนชื่อไปนิดหน่อยนะแต่ว่าชื่อมันจะประมาณนี้แหละผมตั้งใจว่าอาจจะใส่ ภาษาไทยเข้าไปเพิ่มเช่นแบบมันเป็นกลุ่มสำหรับตอบคำถามพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับบัญชีเข้าเรียนนะครับให้ถามไปทางไลน์นะผมจะมีแอดมินดูให้อยู่ตลอดเวลานะเข้าเรียนไม่ได้ลืมรหัสผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับติดต่อไปทางไลน์ได้เลยนะสาเหตุจริงๆไม่ใช่อะไรเพราะว่าในไลน์ผมเป็นแอดมินให้กับ หลายแบรนด์เต็มไปหมดเลยนะผมปิด notification นะครับทักไปตรงนี้ผมจะไม่ค่อยรู้แต่ Facebook อ่ะผมเปิดคอมทำงานอยู่ตลอดก็จะเห็นได้เร็วนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วนะครับ non TikToker อย่างเราไปยิงแอด TikTok กันครับผม